กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนี่กับเกม Samurai Master วันนี้เราจะมา ใช้จ่ายกิจกรรมใช้จ่ายสะสมกันนะครับ มันมีมาถึง สี่หมื่น ทองนะรอบนี้แต่ผมว่าน่าจะไม่ใช้ถึง สี่หมื่น ผมจะขอใช้แค่ สองหมื่น เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นแฟชั่นตัวของไอ้ตัวเนี้ย <coughs> เข้ามาที่อื่นแล้วก็สี่สหาย นี่มันเป็นของไอ้ทานเจียนนี่แฟชั่นของตัวนี้ ทานเชียนมันเข้าไปดูเป็นตัวตรงไหนวะ ของทานเชียนอะแฟชั่น อันนี้มันแฟชั่นตัวละคร แฟชั่นขุนพลอยู่ดีแม่งก็ลืม skin อันนี้ของเราที่เรามี ชิ้นส่วนบันทึก skin นี่ไง บันทึก skin แต่มันมีมานานแล้วของไอ้ตัวเนี้ยแต่มันเพิ่งมาลงในกิจกรรมใช้จ่ายสะสม นี่ตัวนี้ นี่เลย ทันเชียนหน้าตาปกติตอนแรกมันก็จะเป็นแบบนี้ แต่พอได้ตัวนี้มันก็จะเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรโอโอนิมูมุชะ มันก็จะบวกโจมตีป้องกัน เอช พี ขุนพลทั้งหมด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเท่ไหมก็เท่อยู่นะ เท่พอสมควรดาบข้างหลังก็เปลี่ยน แล้วก็ผ้าคลุมข้างหลังก็ไม่มีแล้ว มีเขาโผล่ขึ้นมาเป็นชุดซามูไรเต็มตัว นินจาบอกเลยกลายเป็นนินจาเลยอ่ะตอนแรกยังแบบเป็นนินจาแบบตักต่อยอยู่พอมาตอนนี้กลายแบบเป็นนินจาขั้นสูงหน่อย ก็แล้วแต่เพื่อนๆถ้าใครเล่นตระกูลในตัว เดี๋ยวผมดูก่อนตระกูลสี่สหายอ่ะกดผิด ตะโกน ทาเคดะอ่ะถ้าใครเล่นทาเคดะก็ จัดปะแต่ผมไม่ได้เล่นทาเคดะผมเล่นพันธมิตร แต่ก็ว่าจะเล่นพันธมิตรไอ้ทาเคดะอยู่แต่ตอนนี้มันไปติดพันธมิตรตำนานซะก็เดี๋ยว อยากได้ตัวเนี้ยอีกตัว มุซาชิเนี่ย มันยังไม่มาลงในกิจกรรมอะไรมันลงแค่ เติมเงินอย่างเดียว นี่เลยเติมเงินมันลงเติมเงิน เติมเงินหนึ่งหมื่นทองไม่ไหว ไม่ไหวจริงๆ เพราะมันไม่มีอะไรที่แบบ น่าดึงดูดตาดึงดูดใจ โอเคมาเดี๋ยวผมก็มาซื้อของกันเข้ามาที่ร้านค้าเลย มันมีพอดีบัตรแฟชั่นเดี๋ยวผมจะซื้อเก็บไว้เพราะว่าเราได้ใช้แน่นอน แล้วก็เหล้า มันจะใช้แค่ สองหมื่น ทองเราก็ต้องดูดีๆนะเดี๋ยวจะเลิศนะ แล้วเราก็เลื่อนมาอันสุดท้ายอันนี้เราต้องซื้อหกร้อย แล้วก็ กำจัดปีศาจ ลงไป อันนี้กดไป มาใช้แค่สองหมื่นทองแป๊บเดียว แป๊บเดียวก็ท้องหมด อันนี้เจ็ดร้อย อันนี้ อันนี้ไม่ได้ อันนี้แพง อันนี้ค่อนข้างแพงอยู่พอสมควร กวาดทีเดียวหมดไม่ได้ ตีสักทีพลังน้อยจัด หาย แกล้งเด็กนี่คืองานของเรา วันนี้เราร้อยเดียวพอ แล้วก็ไอมีกำจัดปีศาจอันนี้ไปแล้ว นี่อันนี้ รีเซ็ต กวาดล้าง เราต้องทำกิจกรรมให้พวกที่เราทำทุกวันไปก่อน เดี๋ยวเราค่อยไปไล่ซื้อของที่เหลือ ตอนนี้น่าจะประมาณหมื่นหนึ่งแหละทองที่ใช้ไป โอเค อันนี้ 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 อันนี้ไม่ต้องละ มา กิว กิวสองร้อย โอเค แล้วก็ตรงนี้ ไอ้ตรงนี้เอาทองขึ้นมา มาบ ส่ง อันนี้ต้องใช้ ไอ้นี่ใช้ทองเยอะ สี่ร้อย ร้อยหนึ่งไม่เอา เพราะผมว่าว่าเผลอผมขาดทุนด้วยนะ ขาดทุนที่ได้ทองที่รีมาเนี่ย แต่ละวันเนี่ย บางทีก็ได้กำไร บางทีก็ขาดทุน เพราะว่าถ้ากดครั้งสองครั้งแล้วมันออกเลย มันก็ดี ถ้ายิ่งช่วงหลังๆอะ ถ้ามันออกสี่ร้อยมานะแจ๋วเลยอะ แต่ถ้ามันออกมาตั้งแต่แรกๆก็ถือว่าดีอะ อันนี้ใหม่ละ ห้าสิบเริ่มนิ่งแล้ว เผื่ออันนี้เจ้า สี่สิบ สี่สิบได้สองร้อย ทำไมได้ทีสองร้อย สองร้อยเองวะ ได้สี่ร้อยคันเดียวเอง ไม่ได้จริงๆมั้งเนี่ย สองร้อยอ่ะ ขุนพลหมดแล้วเนี่ย ถ้าสี่ร้อยออกมานี่ไม่มีเนี่ย เรามีหกร้อยของเก่าอยู่อันยังไม่ได้ เวลามันยังไม่ครบไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวไปโปะรอบหน้า ไอ้ทิศ ยี่สิบนี่ออกยากจัง ยี่สิบนี่ล่อไปหลายแล้วเนี่ย สี่ร้อย โอเค เออ สองร้อย สวย ได้อยู่ พอประมาณ เอ้า ผมอุตส่าห์จะดองไอ้นี่ไว้ แต่ดีนะกดแค่ครั้งเดียวอะ ผมดองไอ้สายฟ้าไว้พัน ไอ้ไม่ได้พัน ร้อยยี่สิบ เพราะว่าผมจะต้องไปซื้ออันนี้ ซื้อของจัดงาน จัดงานเฉลิมฉลอง <coughs> ร้านค้าเสบียง สี่หมื่นสองพัน พอดี หนึ่งอัน แล้วก็จัดงานไป แล้วก็ส่งของคนอื่นไปด้วย เดี๋ยวคนอื่นก็มาส่งให้เรา มันก็ดี ถ้าไม่จัด <laughs> ไอ้นั้นแต้มเราหมดแน่นอน น่าจะใกล้ครบ สองหมื่น แล้วมั้ง ไหนออกไปดูหน่อย เท่าไหร่แล้วหนอ หมื่น ซื้อสิทธิ์อันนี้หน่อยนึง ซื้ออันนี้ อาวุธคลิปหน้าเราได้ส่งแน่นอน มีสี่ร้อยแล้ว เท่าไหร่แล้ว อีกหน่อยนึง ร้านค้าข้าวปั้น ข้าวปั้นนี่ขาดไม่ได้เลย เศษสัตว์ขี่ไม่เอา หยกชูหลิงนี่ต้องซื้อ เดี๋ยวดูก่อน ได้อยู่ซื้อเม็ดหนึ่ง ซื้อสักหนึ่งเม็ดพอ อันนี้ไม่เอา เพราะมันซื้อมาได้แค่หีบเดียว ค่อนข้างแพง ชิ้นส่วนปีกไม่เอา แต่ถ้าได้ชิ้นส่วนปีกนี้มา มันหกสิบเนาะ ใช่ไหม ดูอื่นๆดิ ปีหลอมรวม ปีก ปีก ร้อยสี่สิบ แลกปีกได้ แลกปีกมา มันก็จะชิ้นส่วนปีก อืม ปล่อยมัน อีก สองพัน สองพัน เราก็ซื้อข้าวปั้นตัวนี้ ปาบ ครบละ สองหมื่น ทอง เฮ้ย ทำไมเราไม่ซื้อเหล้าวะ แต่ไม่เป็นไรข้าวปั้นเราก็ได้ใช้เยอะอยู่ สองหมื่น ทองผมก็พอแล้ว เพราะผมต้องการแค่หีบ หีบยัน เพราะว่าเราได้ใช้แน่นอน แล้วก็หีบกล่องอาวุธเนี่ย เพราะว่าอาวุธผมยังมีไม่ครบเลยนะ อาวุธทองทุกตัวขาดตัวนี้อีก แต่ถ้าได้ของอาวุธแล้วก็ถือว่าครบแล้ว ได้อันนี้มากล่องสุดท้าย ต่อไปก็ยัน เดี๋ยวต้องไล่เปลี่ยนให้เป็นยันทองให้หมด แล้วตัวไหนที่ยังมี ยังไม่มีคู่พรสวรรค์นะ แต่น่าจะมีหมดแล้วนะ อืม มีคู่พรสวรรค์หมดแล้ว แต่ก็ต้องไล่เปลี่ยนให้ครบอะ ให้เป็นยันทองให้หมด ตอนนี้เพิ่งมีครบยันทองหมดมีแค่สองตัวเอง สองตัวนี้ ก็เดี๋ยวต้องไล่เปลี่ยนให้ตัวนี้อีก เดี๋ยวน่าจะอีกพักหนึ่งอะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ตัวนี้ด้วย เรามีหีบพอดี เดี๋ยวเปลี่ยนมันจะได้เกือบครบนะ ทองอะ เหลือเข็มขัดอีกอันนึง ตอนนี้ก็กำลังดองกล่องอยู่ มันจะมีกล่องเลือกอาวุธอันนี้เราเพิ่งได้มากล่องเลือกชิ้นส่วนเข็มขัดนี่ผมมีอยู่สี่สิบก็สะสมอยู่ มันซื้อได้แค่ วันละแค่กี่กล่องเองอะ ว่าลงอันนี้ไปก็ ซื้อได้แค่วันละห้ากล่องเพราะว่าแต้มเรามันไปได้แค่นั้นนะ เนี่ย ผมก็ซื้อเลือกก่อนที่มันเป็นเข็มขัด เพราะว่ามันจะได้ครบเซตทีละตัวละตัวนะจ๊ะแต่ที่มันได้ไวก็เพราะมันมาตามกิจกรรมมาอะไรอย่างนี้ไงมันก็โอเค ช่วยทุ่นระยะเวลา ของเราไปได้พอประมาณตอนนี้ทองผมก็เหลืออยู่แค่ สี่หมื่นสองพัน ก็ไม่เป็นไรถ้าเหลืออยู่ สี่หมื่น ถ้ากิจกรรมจับรางวัลมาหรือชิ้นส่วนใช้จ่ายสะสมอะไรมาที่เราต้องการเรายังถือว่าเรายังมีทองอยู่ สี่หมื่น แล้วผมมีกล่องอันนี้อยู่ประมาณ หกเจ็ด กล่อง เนี่ยหีบหีบล้ำค่านะจะเปิดได้ทองอยู่หลายพันอยู่ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ ใช้จ่ายสะสมก็ใช้ทองกันอย่างระมัดระวังนะครับถ้า ทองหมดแล้วกิจกรรมอะไรที่เราอยากได้แล้วมันมาเราจะไม่มีทองนะครับแล้วเราก็ต้องไปเติมผมก็ไม่ค่อยได้เติมเลยนะช่วงนี้เติมก็เติมแค่แพ็กเกจรายเดือน โอเควันนี้ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับและถ้าใครใช้กิจกรรมใช้จ่ายถึง สี่หมื่น ทองเพื่อเอา แฟชั่นตัวนี้มาก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ